รักที่มันดีๆรักนั้นมันต้องแบบไหน ลองรักกันสักทีแล้วเราคงจะรู้ได้ ลองดูไหมว่าจังหวะความรักของเธอกับฉัน จะตรงกันจะคู่กันและเราจะเข้าจังหวะความรักได้ดีแค่ไหน จะเป็นไงจะอย่างไรก็คงต้องรักกันดูสักที
เรื่องสนุกสนุกมาถึงตรงที่แจ๊ดยอมให้เพียงอมานอนด้วยแล้วพบว่าเพียงออกรนดังมาก
อ๋อ พี่อ้อ
พี่ครับ1759กระดาษมาส่งแล้วนะครับ
ครับเชิญเลยครับโอ้โหมาตรงเวลามากเลย
เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครบครับขอบคุณมากครับ เอ้า โอ้ยว่าไงจ้าสาวๆนี่ถือข้าวของมาพลุงพลังแบบนี้เนี่ยทำอย่างกับจะย้ายมาอยู่ที่นี่อย่างนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย พี่ทรงนั่นมันจมูกแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะครับเมื่อตะกี้เนี่ยที่บอกว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่ไงล้อเล่นใช่ไหม
คือว่าเพียงออ่ะตอนที่กำลังหาหอพักอยู่อ่ะพี่แจ๊ดอ่ะเขาให้เพียงอย้ายมาอยู่ที่นี่ก่อนสักพักหนึ่งอะค่ะที่ห้องเก็บของชั้น3
อะไรกันห้องเก็บของชั้นสามมันเล็กมากเลยนะนอนสามคนอึดอัดแย่ แบ่งๆมานอนห้องผมบ้างก็ได้นะครับ
<laughs> คือจริงๆแล้วเพียงออนอนคนเดียวอะค่ะเพื่อนเขาแค่มาส่งเฉยๆ
ว้าเสียดายจังเลย
เพียงอเราของไปเก็บข้างบนนะ
ไปด้วยสิไป
ระวังบันไดจะหักนะครับ
งั้นเดี๋ยวเพียงอของขึ้นไปเก็บก่อนนะคะ
ได้ครับเอ้ยมาเดี๋ยวผมช่วยดีกว่ามา
นี่ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
พยาบาล
ขอโทษนะ
เพียงอครับขออะไรอย่างนึงได้ไหม ช่วงระหว่างที่อยู่ที่นี่เนี่ย คุณอย่าใส่ชุดพยาบาลได้ไหม
จะพยายามแล้วกันนะ
ครับ สง ไอ้สง
อะไรวะไอ้โฟก
เป็นอะไรเห็นนั่งกินอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ฮะ
ไอ้โฟก
แกชอบน้องเพียงโอเหรอ
เฮ้ย ตะโกนทำไมวะ
ไม่ต้องมาเขินเลย เขินเอง
เฮ้ย เนี่ยของใครวะ ที่ตอนแรกยังไม่มีนี่หว่าเพียงอมาแล้วเฮ้ย หรือว่าจะเป็นของเพียงอ
เหรอ
เฮ้ยยอง เคยไปอ่านไดอารี่ของเขาซีซัว มันเสียมารยาทนะเว้ย แล้วบางทีมันอาจจะไม่ใช่ของน้องเพียงอก็ได้
เฮ้ยใช่ชัวร์ เขาเขียนบอกว่าเขาเป็นพยาบาล แล้วก็เช่าหออยู่กับเพื่อน
เฮ้ย
เขาอยากมีแฟนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปอ่านเขาเลยเสียมารยาทนะเว้ย
เฮ้ย ไม่ได้อ่านเองไงแบบเพื่อนอ่านให้ฟังเข้าใจไหม
อ๋อ
อ่านต่อดิ
เฮ้ยเขาชอบผู้ชายแบบขาวๆตี๋ๆตาเล็กจมูกบาน
จมูกบานด้วยเหรอ
กูเติมเองเลย
มึงนี่ ยังไง
เฮ้ยไอ้เซ้งแต่ปกติเนี่ยเห็นแกออกจะพลิ้วใช่ไหมเหรอพอเวลาเจอน้องเขาเนี่ยทำไมคราวนี้รู้สึกว่า เก่งๆยังไงไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย คือว่าอย่างนี้ว่ะโฟกถ้าฉันเจอใครนะที่เป็นคนที่ใช่อ่ะ ฉันจะเป็นอย่างนี้ว่ะไม่เป็นตัวของตัวเองฉันจะเขินทันทีเลยและยิ่งน้องเขานะเป็นคนที่ใช่เป็นแม่ของลูกฉันจะยิ่งเขินใจเลยเว้ย
เฮ้ยมาถึงหน้าสุดท้ายแล้วว่ะ เฮ้ยเสียใจด้วยว่ะเขาบอกว่าต้องไปอ่านต่อในไดอารี่ออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตแทน มีต่อตรงท้ายอีกนิดนึงช็อกโกแลตที่รักช่วงนี้ต้องห่างกันสักพักนะพอรู้สึกว่าตัวเองจะทำให้เขาอ้วนเกินไปแล้วล่ะ เขาอ้วนตรงไหนวะ
เฮ้ยผู้หญิงทั้งโลกคิดว่าตัวเองอ้วนหมดแหละอย่าไปสนใจเลย เฮ้ยทรงฉันมีแผน
อะไรวะ
แกเนี่ยก็ไปซื้อช็อกโกแลตให้เขาใช่ไหมรับรองว่าเขาจะชอบแกแน่
ๆ นี่แหละคนที่ใช่ ลูกของแม่ชัวร์
ของลูกมั้ง
เดี๋ยว
ๆ
พอเอาพวกของรกๆออกเนี่ยก็กลายเป็นห้องที่น่านอนอีกห้องหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่แถมนอนคนละห้องมีกำแพงกั้นเสียงพี่เพียงอจะกลนยังไงนะเราก็ไม่ได้ยิน
ใช่แล้วจ้ะนี่เพียงอต่อไปนี้นะหนูอยากจะกรนดังแค่ไหนตามสบายเลยนะจ๊ะ
พี่แจ๊คยังคิดว่าเพียงออกรนอยู่อีกเหรอคะ
อุ๊ย นี่หมายความว่ายังไม่ยอมรับใช่ไหมเนี่ยว่าตัวเองกรนน่ะ
เพียงอยอมรับก็ได้อะถ้าพี่แจ๊สสบายใจ จริงเพียงอไม่ได้กลน
ขอโทษครับคุณคนสวย เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อแจ๊สค่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะชื่อแจ๊ส
ชื่อคุณเพราะจังเลย ผมชื่อ นะครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
อะไรนะคะ
แผ่นดินไหวเหรอเนี่ย โอ๊ยแผ่นดินไหวที่ไหนอะพี่แจ๊คเนี่ยมันเสียงกลไม่เพียงอนะคะ ดูดิผนังอะสะเทือนหมดเลยอะ
เฮ้ยเพียงอ เสียดาย
ว่าอะไรนะคะ
ก็กำลังฝันดีดิดูดิขาดตอนเลยอะ
อะไรกันเนี่ยดอกโห
ลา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  น้องป๊อปฮะ
ร้านยังไม่เปิดค่ะ
ทำไมมานอนกันข้างล่างอะคะ
เมื่อคืนเนี้ย มีแผ่นดินไหว
จริงเหรอ แล้วทำไมพี่ไม่รู้สึกตัวเลยวะ แล้วมันแรงหรือเปล่าคะ
ไม่แรงเลยค่ะเมื่อคืนนี้นะมันไหวแค่ฝาผนังสะเทือนบ้านสั่นนิดหน่อยเท่านั้นเอง น้องเพียงออตื่นก็ดีแล้วพี่จะได้ไปนอน
อย่างนี้แสดงว่าเพียงออกลนอีกแล้วเหรอคะ
ไปนอนป๊อป
อะไรกันน่ะเพียงออไม่ได้กลนสักหน่อย
น้องเพียงออครับ เชิญนั่งแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ ค่ะ
ไปทำงานเช้าจัง <laughs> พี่มีของจะให้น้องเพียงออครับ ช็อกโกแลตครับ
แต่เพียงออไม่ทานช็อกโกแลตนะคะ
ไม่กินช็อกโกแลตเหรอ
อย่าไปเชื่อ เขาแค่กลัวอ้วน บอกเขาไปเลยว่าเขาไม่อ้วน
น้องเพียงออครับทานเราไม่อ้วนครับ
ถึงมันไม่อ้วนเพียงออก็ไม่ทานนะคะ
ต่อให้อ้วนสามคนโอบก็ยังน่ารัก
ต่อให้โอบน้องเพียงออครับต่อให้โอบสามคนอ้วนก็ยังน่ารักครับ
ไม่ใช่ ต่อให้อ้วนสามคนโอบก็ยังน่ารัก
พี่ลืมนิ้วไว้อะค่ะ นิ้วอะค่ะนิ้ว ทำอะไรกันเหรอ มีอะไรกันเหรอคะ
ไปซื้อช็อกโกแลตครับ